สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เรื่อง
ะ
ค่ะ
โอ้มือนี่แห้งใกล้มือเลยออกเท่าไหร่หน้าตาแห้งซื่นสดใส <laughs> เอาอีกแล้วนะเสียงหัวเราะคือเก่ากันนะ
เสียงหัวนี่อุ้ย
โอ้ยแต่ว่า เมื่อวานนี่ ผม อ่า ลงคลิปไป แต่ว่าเบาเบาเรื่องอื่นดอก
อืม
FC ฟาวโทรมาถามยางไงเลย คนมีโชคว่าท่านอันเป็นญาติกันครับเพราะเรื่องบอกว่าท่านตัดผมแล้วคือมันคือกันคักแท้
บ่บ่เป็นญาติเป็นพี่น้องเพิ่น
ไอ้นี่นะ
ตัด
ว่าว่ามันมาแต่
ตัดผมรับรับโชค
มันมามันผู้เดียวกันว่าซั่นโอ้ว่าโอ้ยบ่ดอกครับว่าสนดอกกากถ้าญาติก็คือญาติอ่าห่างห่างอีหลีว่าซั่นดอกเพิ่นว่าโอ้ยเอาสัญญาณแต่พอเรื่องรอก็เจ้าเนาะว่าซั่นเนาะว่า <laughs> เอาบาดนี้พอเรื่องมื้อนี้ก็วันที่
เท่าไหร่แล้วบุ
ยี่สิบเก้าเลยเด้ครับ
29แล้วบ่
ครับ ล่าสุด มื้อวาดนี่เนาะที่พอเรื่องไปเบ้าความฝันล่าสุดสู่ฟัง
แม่นไข่ไข่
ครับ แมนแมนอ่ามื้อนั้นบ่ได้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้บ่ได้ไปสัมภาษณ์นํเป็นจังไดในก่อล่องล่องเล่าสู่ฟังอีกจักหน่อยดูในส่วนฝันล่าสุดดิ
ฝันกับขี่ตะเลียงนี่นะไปกับปู่กันได้ ไปสิไปหน้าทงพูน
ครับ
ทงเก่าพุ่นไปเพิ่นทางคือหกแท้หันนี่ตะกี้คือทางเปลี่ยนดีอยู่ว่าซั่นเนาะก็เลยเห็นเถียงหน้าเถียงหนึ่งก็เลยจอดตะเลียงไว้ขึ้นไปเบิ่ง
เถียงนา
อืมเถียงหน้า
เถียงนานี่ก็คือกระท่อม
กระท่อมปลายนาน่ะติ
กระท่อมปลายนา
เออ
ครับ
บัดนี้ก็เลยขึ้นไปมันเห็นห้างไข่ห้างไข่อยู่สี่ห้าง
ห้างใคร ครับ
อืมบัดนี้ก็ <coughs> ห้างหนึ่งห้างที่สี่น่ะ มันบ่บ่แล้วฟักแล้ว
ฟักเป็นตัว
ฟักเป็นตัวไปแล้ว ลูกก็บ่ยั่ง
ครับ ลูกกับบ่เหลือแล้ว
แม่ก็บ่ยั่ง
ครับ
เหลือแต่เปลือกมันซุ่มมุน
เหลือแต่เปลือกไข่อยู่ในรังครับ
ๆเออ แต่สามห้างเรียงกันนี่หนึ่งสองสามนี่ มีไข่เมื่อตรงห้างห้างละสิบหน่วย
มีไข่ทุกรัง
อืมห้างละสิบฟอง
อ่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นรังไก่บ่ฮึ
จักเยอะจักเขาเอิ้นในดอกบ่ฮู้คือกันคือกัน
เอ้า แนนพารวย ภาษาไทยเรียกหังไก่ว่ายังไง
อ่า หังไก่ รัง
ยัง
รัง รัง เออเดี๋ยวก่อนนะคะ
อืมแต่คนบ่เคยเลี้ยงไก่นี่ก็
ก็รังไก่ก็เลยไม่รู้ไม่รู้จะสื่อสารคนหนึ่งรังไก่ปะคะ
รังไก่วะ รังไก่นะอ่ะรังไก่ฮะ
อืม อืม
รัง
เล้าไก่ค่ะเล้าไก่
บ่แม่นเอาไก่กระปุก
รังไก่
อ๋อ
นั่นตัวอันนี้เอา
เออ
อ๋อ
กระตาไปใส่เอา
อ๋อ
ฟางห้องให้มันไข่ใส่นะ
อืมเพราะว่า
ฟังน่าจะรังไก่แหละค่ะ
น่าจะรังไก่เนาะไม่น่าจะใช่
เออ
ใช่ค่ะ
รังไข่เนาะ
ค่ะใช่
อืม
ถ้ารังไข่นี่เป็นอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
รังไข่ก็อยู่จะอยู่ในตัวไก่
ครับ อ๋อ แต่ว่าสามรัง
เออ
ที่มีไข่
แม่น
อีกหนึ่งรัง เบาะเป็นตัวเรียบร้อยแล้ว
เออ ฟักไปแล้ว
ครับ เพราะเรื่องแปลจังไดครับสำหรับฟันนี่
มันก็สิมันสิคืองวดศูนย์สามคิดว่าที่งวดศูนย์สามมีคนเอาไข่มาให้แผงหนึ่งแผงหนึ่งสามสิบหน่วยแม่นบ่
ครับ
อ่าแผงหนึ่งสามสิบหน่วย
แมนแมน
บัดนี้มันซุ่มหกหน่วยหันมันเหนือแผงก็เลยเอาขึ้นข้าง
ครับ
ข้างข้างบนจุ่มขึ้นมา
ครับ
มันก็เลยเป็นหกศูนย์สาม
แมนแมนผมจำได้
บัดนี้อั่นยามมื้อเช้ามื้อเลขสิออกปูปูมาบอกว่าเลขเจ็ดมันสิมาเนี่ย
เลขเจ็ดสี่มา
อ่ามันก็เลยเปลี่ยนหกออกเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
ล่างก็คือเจ็ดห้า
ครับ อันนี้สำหรับงวดนั้นเนาะงวดแรกเลยที่อ่าได้นำเสนอแนวทางของพ่อเรื่อง
อืม อืม
ผ่านทางช่อง
งาน
อันนี้รอบนี้ก็เห็นใครมาแล้วบาดนี้
แม่น
แล้วพอเรื่องคิดว่ามันสิคือกันสิสิคล้ายๆกับงวดนั้นแมันบ่ครับ
คิดว่าสิคือกัน แม่น
คือนี่คือในลักษณะใดคือว่าตัวเลขคือกันบ่คือจังใด
เพราะว่าอัน ลังละสิบฟองเนี่ย
ในร่างนี้มีใครอยู่สิบฟอง
อืม
สิบฟองสามรัง
สามลังกับสามสิบ
สามสิบ เอ้าสามสิบก็อยู่
ก็อยู่ในนี่นะสูตรอันห้าสามศูนย์กับ
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
อยู่ในนี่คือเก่า
อยู่ในนี่คือเก่า
อุ้ยบ่แม่นบ่แม่น
ปู่มาเยี่ยม
บ่แม่นเพิ่นมาย่ำบ่หรือจังใด
ก็ที่บ่ย้ำอยู่บ่สันฝันหนึ่งสันตัวนี้
ไปก็ไปกับปูคือกัน
แม่น
แล้วแต่ว่าก็ก็ขี่ก็ขี่ซาเล้งคือเก่า
แม่นเพราะว่าเลขเพิ่นเอามาให้มัน เพิ่นว่าเอามาให้หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
สามห้าศูนย์
ครับสามห้าศูนย์
เออแต่เลขศูนย์มันอยู่แล้วแต่หากับสามมันแนนเกี่ยวกันอยู่จั่งซี้
อื
ตัวหนามันยืนแล้วหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ
ม ครับ
บัดนี้ระหว่างสามกับหามันมาแลนเกี่ยวศูนย์อยู่
ครับ เบิ่งว่ามันสิมา มาเรียงกันจังใด
แม่น
ประมาณนั้นเนาะครับเนาะแสดงว่าสามศูนย์นี่ น่าจะเป็นการไม่จำตัวเลข อันนี้คือฝันมือขึ้น มือขึ้นว่านเด้มือขึ้นว่านเนาะพอเรื่องเนาะแม่นวะ
ค่ะ
เมื่อคืนเออเมื่อคืนว่านอืม
มือขึ้นว่าน ฝันมือขึ้นว่าน
เมื่อคืนว่านแม่น
เอาบาทนี้ฝันมือขึ้นว่านนี้ คิดว่าน่าจะเป็นการย่ำตัวเลขให้มีความชัดเจนมากขึ้น
อืมแม่น
ครับ
บัดนี้ลงจากเถียงหน้าเลยบัดลงจากห่างน่าน
เอาใครได้เอาบ่ใครน่ะ
บ่เอาเห็นในตาก็เอาไว้เทิงหั่นนะเอาไว้ข้างข้างบนเลย
อ๋อ ครับบ่มีแม่มัน
บ่มี
ไก่บ่มีแต่มีแต่ไข่
มีแต่ไข่
เก่าบ่มี
ก็สิแม่นตัว
เพราะว่าบ่มีไก่
ฮะบ่มีไก่
เออ บัดนี้ก็ลงจากเถียงหน้ามา
ครับ
ย่างไปเป็นพ่อเฮ็ดจักเฮ็ดหยังเป็นเฮ็ดหยังเต็มดินอยู่
นั่น หามาแล้วบาทนี้หามาแล้ว
อื ม
เออแต่ไปจับมาโดมมึงงอกนึงคือเห็ดไข่
เห็ดไข่
เออเห็ดเขาไข่น่ะเขาเอิ้นเห็ดไข่หอมๆน่ะ
ไข่
อ๋อ
เออ
เห็ดไข่
เออบ่แม่นว่าเห็ดไข่นี่
นึกว่าใครเอาเห็ดมาไว้ตรงนี้
ค่ะ
นี่นะ เห็ดไข่ไม่ใช่ว่าเห็ดไข่นี่
เห็ด อ่า เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้
เออ เห็ดตะไคร้
ค่ะ
เห็ดตะไคร้เนาะซื้อเห็ด ได้เก็บเอาบ่ครับ
เก็บเอานอกนึงมาหนุ่มแล้วก็ปล่อยไว้คือเก่าบ่เอา
บ่ อื
อืม
ม
บัดนี้ย่างกอันขี่รถโค้งกลับมากับปูโค้งมามาจอดรถเห็นแม่ยิ่งตายผู้หนึง
เนี่ย
อืม
แม่ยิ่งตายห่อผ้าขาวไว้น้ำก็ไหลอยู่
ครับ
มีแม่ยิ่งผู้นั้นกับผัวกับลูกลูกชายลูกชายบัดนี้ ลูกชายมันสิตกน้ำตายแม่นบ่
ลูกไส้กระต่ายบ่ครับ
บ่บ่ทันตาย
อ๋อ
พอเลยอั่นปล่อยศพแม่ลอยน้ำหนีลงไปเอาลูกชายขึ้นมา
อืม อืม ผู้หญิงที่ตายนี่ปล่อยลอยไปน้ำน้ำแล้วเรียบร้อย
ปล่อยเอาผ้าขาวห่อแล้ว
ครับครับ
ลอยไปน้ำน้ำ
แล้วก็ซอยลูกไส้ขึ้นมา
ซอยลูกชายขึ้นมา
เอออันนี้สิซื้อว่าจังไดดีเนาะ
เอาผู้ชายขึ้นมามันก็สิบ่เป็น50อยู่บ่หรือจั่งใดหรืออันแม่ยิ่งลอยไปศพลอยไปแม่ยิ่งกันก็เป็น4แล้วเนาะ
ตรงจุดนี้ สี่ศูนย์ไปแล้วสี่ศูนย์ไปแล้ว
40 ไปแล้ว
ค่ะ
มันสิคืองวดอัน0506คนติดคุกคนนี้งวดออก06ว่าผู้06ออกไปเดี๋ยวผู้05คนทุ่ม05
ไป โอ้
แม่นแม่นค่ะ
แมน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 
อีหลี
ตอนนั้นฝันที่ว่ามีคนติดคุกไอ้ที่อยู่สองคนน่ะเนาะ
อืม
ผู้ที่เกิดศูนย์ศูนย์หกออกคุกไปแล้ว
06 อืม
เหลือแตาคนเกิดศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
05
เข้ากับไปเน้นศูนย์ห้า
ค่ะ
แม่น
ปรากฏว่า
ออกศูนย์หก
เอาออกศูนย์หกกับคนที่ออกคุกไป
อืม เออ
ค่ะ
รอบนี้ก็คือ เอาพวกยิงตายปล่อยลอยน้ำไป
ปล่อยลอยน้ำไป
อื
อื
เอาผู้ชาย
ม
มน่าคิดน่าคิด
ขึ้นมา เอาลูกชายขึ้นมาพ่อ
สี่ศูนย์
ครับ
ผู้พ่ออันนี้ก็บอกกันให้ตีเอานะเฮ็ดจั่งใดเออพิจารณาเอา
ให้พิจารณาเอาเนาะ
อันนี้ก็คือ
ครับ แต่ว่า
อืม
อ่า พิจารณาเอา เป็นความฝันของพ่อเรื่อง
ค่ะ แม่นค่ะ
เออเป็นความฝัน
นะครับเป็นความฝันของพ่อเรื่อง เพราะว่าถ้าพูดถึงเลขศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่ มันบ่ได้อยู่ในชุดตัวเลขที่ผู้ให้ไว้เลยเด้บ่มีเลย
แม่น แม่นบ่มี
ครับบ่เคยมีเลยก็บ่แน่เพิ่นอาจสิปล่อยไปแล้วไปเลยก็ได้อาจสิบ่อยู่
ค่ะ
อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
ก็บ่มีไผรู้
ครับ แต่ว่าในส่วนของเรื่องก็คิดว่าเบิ่งแล้ว อ่าไข่สามห้างห้างละสิบหน่วย มันก็เป็นสามสิบเนาะ
แม่น
สามสิบนี่อยู่น้ำกันเด้
อยู่กันตัวอยู่เทิงอยู่อยู่ข้างบน
อยู่เทิงเตียงหน้า ครับบานี้พ่อไปอีกจักหน่อยไปพ่อเฮ็ด
อา
เฮ็ดกะน้ำหาน้ำหกเนาะ
ค่ะ
อา
เฮ็ดกะหาละไปบ่บ่หกดอกเฮ็ดนี่เฮ็ดหา
ค่ะ เนาะ ค่ะ
จักเด้อบ่เคยตีจักเที่ย
ถ้าให้ตีฝันนะถ้าตามตามตามแม่นครับ
บ่
ตามที่ตีเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่บ่หกน้ำหอนี่หาหกก็จริง
เห็ดค่ะ
แต่ว่าส่วนมากจะเป็นหา
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหาอยู่อยู่คนละหม่องดิ
อืม
ค่ะ
ใบโพธิ์จำได้ว่าใจบุญ
ค่ะจำได้มือคุณแม่ FC มาจากอันนั้นเนาะ
แมน ใบเขียวๆกับใบเหลืองๆใบเขียวๆนี่มีเลขศูนย์สาม
อืม
ใบเหลืองๆนี่มีเลขห้าอยู่คนละใบ
ค่ะ
อืม
คือกันครับฝันเพราะเรื่องอันนี้เลย
แม่น
สามกับศูนย์นี่อยู่น้ำกัน
แต่ว่าคุณแม่ FC เราถือกลับไปนำเนาะค่ะ
แมนคุณแม่ FC ถือกลับไปนั่ใบโพธิ์
ค่ะ
คือว่าใบโพธิ์ใบเหลืองกับใบเขียวนี่ติดกัน
โอ้อัน สองใบที่เพิ่นไปขออันนี้แม่นบ่เพิ่นถือไปขอดิ
นั่นละที่เพิ่นไปขอเพราะเรื่อง
แม่นแม่นค่ะ
จำบ่ได้เบิ่งนำเพิ่นนี่เพิ่นว่า
กันละ
ห้า
อันพอเรื่องให้หนูอันเอากลับบ้านนำซะเนาะขอซั่นก็เออเอาไปเลย
ขอใบโพธิ์กลับ
แล้ว
ไปขอ
บ้าน
ใบหาหนูบ่เห็นดอกแต่ว่าอันศูนย์สามน่ะหนูเห็นคักคักใบ
ไปพวก อืม
ผมก็เงึดเนาะตกลงมาหาเพิ่นเนาะเพิ่นนั่งอยู่ไอ้นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์นะ
เขียวๆน่ะ ค่ะตก
อืม
แนบกันอยู่สองใบ
สองใบพร้อมกันเลย
ใบหนึ่งมีศูนย์สามปู้ยางชัดเจน
ค่ะ
อีกใบหนึ่งมีเลขห้า
เป็นคือเพราะเพราะเรื่องฝันเลย
คือกันเลยครับ อันนี้
ค่ะ
ครับที่ผู้เรื่องฝันล่าสุด เอาอันนี้ก็คือฝันเมื่อคืนก่อน
อืม
มานี่เมื่อคืนนี่ล่าสุดสดสดร้อนๆเมื่อคืนนี่บาทนี่เป็นจังไดพอเรื่อง
มื้อคืนนี่บ่บ่ฝันซื่อๆอยู่
อื
แสดงว่าเพิ่นมาย้ำแล้ว
ม
อืม
ให้ว่าฝันสุดท้ายนี่เป็นการย่ำแล้ว
อืม
นะ
ค่ะ
ถ้าเบิ่งพุ่นน่ะวันที่สามสิบหรือวันที่หนึ่ง
สามเอ็ดบอกตอนนี้มีสามเอ็ดมือบ่ค่ะ
สามสิบเอ็ดวัน
เออสามสิบเอ็ด
ค่ะ
ครับสามสิบเอ็ดวันอาจจะสามสิบเอ็ดหรือหนึ่งว่าปูสีมาว่าจังไรอีกเนาะ
ค่ะ
มาวางได้อีก
ครับหาในส่วนของพอเรื่องตอนนี้มีความมั่นใจตัวใดเป็นพิเศษครับ
ก็สามห้าศูนย์ห้าสามศูนย์น่ะ
ตัวนี้เลยเนาะ
ตัวนี้เลย
ตามที่ปูมาย้ำล่าสุดเลย
เออ
เขียนเขียน
สามศูนย์ห้าศูนย์น่ะ
แบบ ครับ
อืม
ให้ว่าตัวเลขยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยน
นะครับ ส่วนตัวเลขสองตัวเนี่ยครับพอเรื่อง
อยู่คือ
ที่เฮ้าเน้นให้ศูนย์หนึ่งกับเก้าศูนย์ยังคงเดิม
คงเดิม
ครับ แต่ว่าฝันสุดท้ายเมื่อคืนก่อนนี้ในส่วนของผู้ยิ่งตายห่อผ้าขาวนะครับผู้ยิ่งตายกับแปลเป็นเลขศูนย์สี่นั่นแหละคือปล่อยไปตามน้ำแล้ว
แม่น
ถ้า FC ท่านใดมักที่จับก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
แล้วแต่เพิ่น
ก็แล้วแต่เพิ่นแต่ว่าพอเรื่องบ่จับออกมาให้
อันนี้ให้ให้ความคิดเห็นซื่อๆ
ครับ แต่ว่าพอเรื่องบ่จับมามาไว้ในชุดตัวเลขเนาะ
บ่บ่ใส่มาใส่ชุด
ครับ
อืม แต่ก็ก็แล้วแต่ที่เราเพิ่นสิจับเอาจั่งใดก็แล้วแต่เพิ่น
ครับ
ไปจับลอตเตอรี่ไว้จักใบก็ดีคือกันล่ะ
ครับ
04กัน
แต่ว่าเท่าที่ติดตามมาแต่ละมือแต่ละมือก็ถือว่ามี นี่มีนิมิตมีนิมิตหมายที่ดีนะครับขึ้นก่อนพูนน่ะที่ฝันหลังจากได้ฟังหมอลองหมอลำแล้วปู่ก็นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่ อยู่เทิงต้นโพเนาะพอเรื่องเนาะ
อืม
นั่ง
แม่น
ยิ้มคือยังคนมีความสุขมาก
แต่เลขเอ่อ สามศูนย์เฮาเลยเขียนลงกลับเอาเออเนี่ยกันสามห้าศูนย์นี่
ใส่ใส่ละครับเอาแม่เขาเรื่องเอาลงอย่างน้อยเอา
นี่ละ อืมเมื่อได้เขียนสองตัวให้นี่สามศูนย์นี่
ให้ ครับ เลขสองตัวสามศูนย์นี่บ่ได้เขียนให้นะครับ
เพราะว่ามันมีอยู่ในนี่แล้วสามห้าศูนย์กลับเอา
มีอยู่ใน ครับ มีอยู่ในนี่แล้วก็ให้จับเอาโลดสำหรับเลขสามศูนย์เนาะ
อ่า สามศูนย์จับเอา
ครับ
กันที่ว่า โอ้ยบ่เขียนให้มัน
คือบ่เขียนให้ดิ
มันบ่แม่นนี่ <laughs> ให้จับเอาในนี่นะเรียกสามศูนย์
ให้ว่าบ่ว่าจะเป็น
เออ
สามศูนย์หรือว่าห้าศูนย์
เออ
มันก็อยู่ในนี่
กันไอ้นี่เลยเฮาก็ให้ไว้แล้วนี่นี่ห้าสามศูนย์นี่
ทั้งหมด ครับ ครับ
นี่ซื้อแตัวนี่สามศูนย์บ่ซื้อซั่นบ่
ให้ให้วิ่นเอาไปพอเนาะ
เออวินเอา
ค่ะ
เอาได้ครับได้บาทนี้เอานะครับอ่าล่าสุดวันนี้นะครับ 29 ตุลาคม 2565 นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขผู้ปกโพนะครับ พอเรื่องกันเน้นนะครับเป็นที่ชัดเจนนะครับ จากความฝันหลาย ๆ ความฝันที่นำเสนอมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังย้ำอยู่ที่ 350 และ 530 นี่แหละยังเป็นตัวเลือกเดิมนะครับ ฝันล่าสุด ที่ว่าไข่สามหน่วย เอ้ยไข่สามหั่ง
ค่ะ
นะครับ มีอยู่ 30 หน่วยหันจะเป็นการตอกย้ำความชัดเจนของตัวเลข 530 และ 350 นะครับ เลข 2 ตัวเพราะเรื่องจับออกมา 50 53 57 นั่นดึงอ่า50 กับ 53 นั่นดึงออกมาให้นะครับ แต่ว่า 30บ่ได้เขียนไว้ เพราะฉะนั้นให้พิจารณานะครับ จับเอาเพราะว่าจังใดก็อยู่ในชุดนี้คือกันเนาะครับเนาะเพราะเรื่องเนาะ
งาน
เอาส่วนเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่ปู่ให้ไว้ 101 350 นะครับ ถ้าหาไว้ได้ติดไว้กะกะหาไว้นะครับ แต่ว่าคนก็หาหลายเถอะหรอกเพราะเรื่องก็โชคดีครับ ไปหาเจอหนึ่งใบ แล้วก็มี FC ของใจบุญเนาะหาเจอหนึ่งใบ
ค่ะแม่น
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะบาทนี้ก็มีความชัดเจนแล้วกะสิเท่านี้ตัวมีหยังเพิ่มเติมบ่ใจบุญมีบ่
มันบ่มีค่ะ
บ่มีเนาะอ่ะครับผมเดี๋ยวจังไหนกาขอบคุณเพราะเรื่องหลาย ๆ ครับผม เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวจังไหนก็สิมาติดตาม แล้วก็นำเสนอให้ FC ฟังเป็นระยะระยะนะครับเอามื้อนี้ก็ขอบคุณเพราะเรื่องหลาย ๆ ครับผมเพราะเรื่องขอบคุณคร
คร
ขอบคุณ
ั
ับ
ค่ะ
บสวัสดีครับ
ตา ยิ้มหน่อย
นายถ่ายรูปไหนนะ
ศูนย์หกสี่หกเก้า